สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีระภรณ์ นะวะสิมมานะคะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะให้ทุกคนเรียนรู้เกี่ยวกับ Sentence Writing นะคะ Sentence Writing นี้มีด้วยมีด้วยกันทั้งหมด หก บทนะคะ ตอนแรกเรามาเรียนรู้กับบทที่ หนึ่ง กันเลยค่ะ คือ Basic Sentence ค่ะ ก่อนที่จะมารู้จัก Basic Sentence นะคะ เรามารู้จักหัวข้อย่อยของมันก่อนค่ะ ก็คือ Definition of a complete sentence นะคะ ก็คือความหมายของประโยคที่สมบูรณ์นะคะ จะต้องประกอบด้วยประธานบวกกริยาเสมอนะคะ ค่ะ ส่วนประกอบเนื่องต่อจากนี้นะคะ ก็คือ finite verb นะคะ หรือกริยาแท้นั่นเองนะคะ ส่วนในกริยาแท้นี้นะคะ จะประกอบด้วย agreement with person and number นะคะ สอง tense สาม voice สี่ modality ค่ะ ค่ะ สอง นะคะ ก็คือ agreement นะคะ agreement a person of number นะคะ ก็คือบอกสถานะว่าบุคคลนั้นเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ We are a good friend นะคะ We are a good friend นะคะ เราจะขีดเส้นใต้คำว่า are นะคะ ซึ่งบอกสถานะว่าเป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ ส่วน สอง นะคะ ก็คือ tense tense ก็คือกาลเวลาที่บอกอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของเรานะคะ ตัวอย่างเช่น The students always spell which word wrong นะคะ ติดเส้นใต้คำว่า spell นะคะ นี่ก็คือเป็น simple simple present tense นั่นเองนะคะ ค่ะ และส่วนประกอบที่ สาม นะคะ ก็คือ voice นะคะ ก็คือ voice นั้นประกอบด้วย passive voice และ active voice นะคะ passive voice ก็คือประธานถูกกระทำนะคะ ตัวอย่างเช่น The reader were asked to read and make words list from everything they read นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างของ passive voice นะคะ ส่วน active voice นะคะ ก็คือประธานเป็นผู้กระทำนะคะ ตัวอย่างเช่น Two of my friends speak Chinese fluently นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ modality นะคะ modality ก็คือส่วนขยายของ verb นะคะ จับได้จัดได้ว่าเป็นกริยาแท้ได้เช่นกันนะคะ ตัวอย่างเช่น The student should be here by nine นะคะ นักเรียนมาถึงก่อน เก้าโมงนะคะ ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ เรามารู้จัก simple component นะคะ ก็คือการรวมประโยคนั่นเองนะคะ ส่วน simple component นี่คะจะประกอบด้วยประธานและภาคแสดงเสมอนะคะ ก็คือ subject บวก predicate นะคะ ค่ะ ตัวอย่างเช่น Susan is my daughter เป็นต้นนะคะ ค่ะ ส่วนภาคแสดง predicate นะคะ ตัวอย่างเช่น the teacher is writing complement นะคะ the teacher ก็คือ subject นะคะ ส่วน is writing complement นะคะ ก็คือภาคแสดงนั่นเองค่ะ หรือ predicate ของเรา ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะก็คือ major major basic sentence pattern นะคะ ประกอบด้วย สาม องค์ประกอบหลักๆ ก็คือ S V S C S V และก็ S V O ค่ะ ค่ะ S นะคะก็คือ subject นะคะ ก็คือประธานของเรานั่นเองค่ะ V ก็คือ verb นะคะ ก็คือกริยา สำหรับกริยานี้จะมีด้วยกัน สาม กริยาย่อยนะคะ ก็คือ V L หรือ linking verb or verb to be in S V S C นะคะ ก็คือบอกความรู้สึกนะคะ ส่วน สอง V T V T ก็คือ transitive verb นะคะ หรืออยู่ในอยู่ใน S V O นะคะ ก็คือแบบต้องการกรรมนะคะ หรือ O ที่เป็น object นะคะ transitive verb นะคะ intransitive verb หรือ V I นะคะ อยู่ใน S V นะคะ นี่ก็คือไม่ต้องการกรรมนะคะ และ O object คือกรรมนะคะ และสุดท้ายคือ S C นะคะ หรือ subject complement นะคะ คือส่วนขยายนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่นอันที่หนึ่งคือ S บวก V บวก S C นะคะ ก็คือ Who are you ส่วนคำตอบก็เป็น Yes I am doctor นั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ แล้วส่วนที่สองก็คือ S บวก V นะคะ ก็คือไม่ต้องการกรรมนั่นเองนะคะ คือ What are you doing แล้วก็ I am going to I am going to the castle นะคะ ค่ะ ส่วน subject บวก verb นะคะ หรือ intransitive verb นะคะ คือไม่ต้องการกรรมนะคะ ตัวอย่างเช่น The lonely boys cry loudly นะคะ หรือเด็กผู้ชายร้องไห้อยู่คนเดียวอย่างเสียงดังนะคะ The lonely boy ก็คือ subject นะคะ verb ก็คือ cry นะคะ ส่วน adverb ก็คือ loudly นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาส่วนที่สามก็คือ S V O นะคะ S V O ตัวอย่างเช่น เอ่อ the people the Thai people sent a lot of greeting card นะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดู sentence type นะคะ หรือเอ่อประเภทของประโยคนะคะ ค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ ประกอบ เอ้ย ประกอบด้วยกัน สี่ ส่วน ส่วนประกอบนะคะ คือ หนึ่ง declarative declarative sentence นะคะ สอง interrogative sentence นะคะ สาม imperative sentence และ สี่ นะคะ exclamative exclamatory นะคะ sentence นะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คือประโยคบอกเล่าหรือ declarative sentence นั่นเองนะคะ ส่วนที่สอง interrogative sentence ก็คือประโยคคำถามนะคะ ส่วนที่สาม imperative sentence นะคะ ก็คือคำสั่งขอร้องแนะนำนะคะ โดยที่ไม่ต้องเติม s หรือ es นะคะ และ สี่ นะคะ exclamatory นะคะ หรือประโยคอุทานนั่นเองค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่น Hello everybody, today I will talk about the type of sentence เป็นต้นนะคะ ส่วนที่สองนะคะ interrogative sentence นะคะ นี่คืออย่างเช่นถามตอบ yes ได้กับ no เท่านั้นนะคะ เช่น do you think I am look good นะคะ ถามว่าฉันดูดีไหมอย่างนี้ เราก็ตอบว่า yes หรือ no ได้เท่านั้นนะคะ ค่ะ ส่วนที่สามก็คือ imperative sentence นะคะ ตัวอย่างเช่น อันนี้ก็คือเป็นประโยคคำสั่งนะคะ หรือแนะนำนะคะ Send me it letter is a letter นะคะ สอง Give me a magazine นะคะ และ สาม Hold on for a minute hold on for a minute นะคะ ค่ะ และ สี่ นะคะ exclamatory นะคะ sentence ค่ะ นี่ก็คือเป็นประโยคอุทานนะคะ อย่างเช่น what a good luck man you are นะคะ How lucky you are What a hard exam it was How hard it was เป็นต้นนะคะ ค่ะ จากนั้นเรามาดูบทที่สองกันนะคะ บทที่สองก็คือ noun expansion นะคะ pronoun modifiers นะคะ ค่ะ ก่อนแรกเรามารู้จักค่ะ adjective กันก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น this a good this is a good book สอง Her hair is long และ สาม He turned happy นะคะ ค่ะ แล้ว adjective นะคะ ก็คือคำว่า good long แล้วก็ happy นะคะ ค่ะ ต่อมาเรามารู้จักเรามารู้จัก participle adjective นะคะ ก็คือกริยาเปลี่ยนรูปเป็น adjective นั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างเช่น เอ่อ main idea นะคะ main idea ก็คือ the boy is my son นะคะ subordinate idea ก็คือ the boy is shouting นะคะ และเมื่อเมื่อเรานำประโยคมารวมกันนะคะ ก็จะได้ the shouting boy is my son นะคะ นั่นก็คือ active present participle นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาเรารู้จัก nouns คำว่า noun นี้ก็คือนามนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ใช้เรียกคน สัตว์ และสิ่งของนะคะ ค่ะ ตัวอย่างของ noun นะคะ noun นี้ใช้ noun ในหน้าที่นี้จะยกตัวอย่างนะคะ ก็คือ noun ที่เติม s กับไม่เติม s นะคะ ตัวอย่างเช่น My mother has herb garden. She grows many different kinds of herbs นะคะ ก็คือ herb ตัวแรก ก็คือ my mother have a นะคะ a ก็คือเป็นเอกพจน์นะคะ เอกพจน์ herb ก็ไม่ต้องเติม s นะคะ ส่วนประโยคหลังก็คือ kind of herbs นะคะ ก็คือเป็น เป็นพหูพจน์ก็ต้องเติม s นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับบทที่ สาม นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ noun extensions post noun modifier นะคะ ก็คือคำที่ขยายหลังคำนามนั่นเองค่ะ ค่ะ แรกเรามารู้จักเกี่ยวกับ adjective clause นะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น adjective ปกตินะคะ ก็คือโดยไม่มี clause นะคะ ก็คือ the black dog นะคะ black dog ก็คือ adjective clause ก็คือ black นั่นเองค่ะ ส่วน adjective clause นะคะ ก็คือ the bag which someone crossed yesterday นะคะ ส่วนที่เป็น adjective clause นะคะ ก็คือ which someone crossed yesterday นะคะ ค่ะ ต่อมาเราเรียนรู้เกี่ยวกับ relative pronoun used as subjects of verb นะคะ ก็คือ who whom which that นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง นะคะ I thank the woman นะคะ และ B นะคะ She helped me นะคะ ค่ะ เมื่อรวมประโยคค่ะ ก็จะได้เป็น I thank the woman who dash help me นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนที่สองก็คือ relative pronoun used as the subject นะคะ of verb นะคะ ก็คือ whom which whom which that นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ The man was Mister Jones นะคะ I was saw him นะคะ ค่ะสำหรับสิ่งนี้นะคะ เมื่อเรามารวมกันก็จะได้เป็น the man whom หรือ that ก็ได้นะคะ I saw Mister Jones นะคะ ก็คือ ก็คือเมื่อนำมารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็น the man whom dash whom or that นะคะ หรือจะเป็น that ก็ได้ I saw was Mister John นะคะ Mister John ประมาณนี้นะคะ ค่ะ บทที่ สี่ นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ verb expansion นะคะ ก็คือการขยายกริยาให้ยาวขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามารู้เรียนรู้เกี่ยวกับ adverb ก่อนนะคะ adverb มีหน้าที่ขยาย verb นั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาดูประเภทของ adverb adverb กันเลยค่ะ ประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือ adverb of time ค่ะ ตัวอย่างเช่น adverb of time นี้นะคะ จะบอกเกี่ยวกับกาลเวลานะคะ ก็คืออย่างเช่น today now เอ่อแล้วก็ last month ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาคือ adverb frequency นะคะ ตัวอย่างเช่น always often ever ประมาณนี้นะคะ และต่อมา adverb of place นะคะ ก็คือบอกสถานที่นะคะ ตัวอย่างเช่น here there out outside left away ตัวอย่างของประโยคก็คือ they go to outside she look upward ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือ adverb of manner นะคะ ก็คือบอกลักษณะค่ะ พิเศษของบุคคลนะคะ ตัวอย่างเช่น well hard friendly นะคะ slowly นะคะ ตัวอย่างของประโยค เช่น she speaks slowly she slowly walk down the street นะคะ ค่ะ ต่อมาก็คือ adverb of negation and affirmation affirmation นะคะ ตัวอย่างคำเช่น no not yes contrary นะคะ ตัวอย่างของประโยคอย่างเช่น มา Madonna will certainly come be come to see you นะคะ ตัวอย่างที่สองก็คือ this letter is important indeed นะคะ ค่ะ ต่อมาประเภทของ adverb ต่อมานะคะ คือ adverb of degree นั่นเองนะคะ ก็คือบอกระดับนะคะ ตัวอย่างของคำเช่น very much rather so too เป็นต้นนะคะ แล้วก็ตัวอย่างของประโยค เช่น I love you very much แล้วก็ she come to she come to rather late ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เรามาเรียนรู้บทที่ ห้า กันเลยค่ะ บทที่ ห้า นะคะก็คือ noun clause ค่ะ ค่ะ noun clause นะคะก็มี connector นะคะ connector connector ก็ตัวอย่างเช่นนะคะ uh, that who that when where where why how แล้วก็ whether นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น I want to have something นะคะ I want to know something นะคะ แล้วก็สองอ่า B นะคะก็คือ how much it is it this antique vase นะคะ เมื่อนำมารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็น I want to know how much is antique vase it นะคะ ประมาณนี้ ค่ะ that นะคะ ต่อมา that that หรือคำว่านั่นนะคะ ตัวอย่างคือ Something is well known among our students นะคะ และ B ก็คือ อี จี เอ่อ two three one นะคะ แล้วก็เป็น is the easily English subject นะคะ เมื่อรวมกันก็จะเป็น that อี จี two three one นะคะ is the easier English subject is well known among our students นะคะ ค่ะ สาม what what นะคะ A ก็จะเป็น my father buy me something นะคะ B ก็จะเป็น I ask for something นะคะ เมื่อนำมารวมกันนะคะ ก็จะเป็น my father buys for me what I ask for นะคะ ค่ะ ตัวอย่างที่สี่ก็คือ when when นะคะ A จะเป็น Da wants to know something นะคะ B when will ใหญ่ give her some money นะคะ เมื่อนำมารวมกันก็จะเป็น Da want to know when ใหญ่ will give her some money นะคะ ส่วนตัวอย่างต่อมานะคะก็คือ how นะคะ A จะเป็น I don't know something นะคะ B ก็จะเป็น how did she finish her homework นะคะ เมื่อเรามารวมกันก็จะเป็น I don't know how she finished her homework นะคะ เราก็ติดคำว่าตัดคำว่า did ออกเลยนะคะ สำหรับบทที่หกนะคะ เรามาศึกษาเกี่ยวกับ coordination ค่ะ ค่ะ coordination นะคะ ก็จะประกอบด้วย connecting ideas by means of coordination นะคะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นความคิดที่เชื่อมโยงที่คล้ายกันนะคะ ก็คือกลุ่มคำที่คล้ายกันนะคะ ตัวอย่างเช่น European car หรือ Benz นะคะ ก็เป็นในจำพวกรถนะคะ แล้วก็ Japan Japanese car แล้วก็ Toyota ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูเรามาดูประโยคที่คล้ายกันที่มีความหมายคล้ายกันค่ะ เช่น That rich man bought both European and Japanese car นะคะ แล้วก็ สอง The rich man bought both Benz and Toyota เป็นต้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวอย่างประโยคนะคะ I like not only playing football and baseball but also swimming นะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาศึกษาเกี่ยวกับ parallelism in word นะคะ ก็คือการแสดงออกของคำที่คล้ายกันนั่นเองนะคะ หรือมีความหมายที่คล้ายกันนะคะ เช่น noun เอ้ย จะประกอบด้วย noun verb นะคะ ประกอบเดี๋ยวประกอบด้วย noun verb นะคะ ตัวอย่างเช่นของ noun ก็คือ big corporation such as Vanessa นะคะ Plastic นะคะ and Patricia were hiring skilled overseas worker นะคะ ส่วน verb นะคะ ก็จะเป็น she not only respect but celebrate นะคะ certain rule of antiques and quest นะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น adjective นะคะ ตัวอย่างเช่น uh, a good chef is cool best and observe นะคะ ที่เป็น adjective ก็คือ cool and deserve observe นะคะ ส่วน adverb นะคะ ตัวอย่างเช่น the student listens to the lecture quality attention attentively and interestingly นะคะ ส่วน gerund นะคะ ตัวอย่างเช่น I like both eating and sleeping all day นะคะ ค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือ parallelism and in phrase นะคะ ก็จะประกอบด้วยเช่นเดียวกันก็คือ noun phrase นะคะ noun phrase ตัวอย่างเช่น The student show their interest in reading and talent for writing นะคะสองก็คือ verb phrase นะคะ หรือ partic- participle นะคะ participate นะคะ ก็คือตัวอย่างเช่น หนึ่ง remove renovating นะคะ This own house both conserve our resource and preserve our place นะคะ ส่วนคำที่เป็น verb phrase ก็คือ conserve our resource and preserve our past นะคะ ค่ะ ส่วน gerund phrase ก็จะเป็นตัวอย่างเช่น shooting your diet นะคะ and shopping lifestyle can be enough to lower blood pressure to level where medication isn't needed นะคะ ค่ะ ส่วนที่สามก็คือ parallelism clause นะคะ ตัว parallelism clause นะคะ ก็จะมีตัวอย่างก็คือ adverb clause นะคะ ตัวอย่างเช่น The local market in the Thailand was not easy to Penetrate as ส่วนที่เป็น adverb clause นะคะ ก็จะเป็น as Thailand golfer were occasions to using import equipment and accessory and as there were two incidents took place confidence it in a golf ball that was locally made นะคะ ต่อมา adjective clause นะคะ ตัวอย่างเช่น within large industrial นะคะ communicator uh, industry was moved to the suburbs where land is cheap and white the more efficient one stony building is feasible นะคะ ค่ะ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น noun เอ้ย ยังไม่สุดท้ายเลยค่ะ noun clause นะคะ In the Mary home children had to explain to her why why they come to home late and what they had been doing ค่ะ ค่ะ สี่ก็คือจะเป็น parallelism in com composition composition นะคะ ก็คือส่วนที่เป็น comprehension นะคะ ก็คือตัวอย่างเช่น It's much more dangerous to dive to beach to the beach than the venture into the water once you get there นะคะ ส่วนที่เป็น comprehension นั่นก็คือ to dive to beach than to venture into the water once you get there เองนะคะ ค่ะ ต่อมาเราจะมาดู links ideas by means of coordination นะคะ ก็คือคำเชื่อมนั่นเองค่ะ คำเชื่อมของเราประกอบด้วยสี่นะคะ สี่ relationship สี่ relationship นะคะ ก็คือ หนึ่ง additive relationship นะคะ ก็คือคำถาม เอ้ย ที่แบบเป็นคล้อยตามกันนะคะ ก็คือเป็นพวก and นะคะ ประมาณนี้ ส่วนที่สองก็คือ alternative relationship นะคะ คือคำเชื่อมที่ เอ่อ เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ หรือ or นั่นเองค่ะ ส่วน contrastive relationship ก็คือ เอ่อ บอกความขัดแย้งนะคะ อย่างเช่นคำว่า but นั่นเองนะคะ ส่วน สี่ ก็จะเป็น causal นะคะ relationship ก็คือ เอ่อ บอกความ สัมพันธ์นะคะ ก็อย่างเช่น because if แล้วก็ cause นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างเกี่ยวกับ additive relationship กันเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น and both จุดๆ and not only จุดๆ but only และจุดๆนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ที่หนึ่ง I want to eat sleep and play นะคะ ก็คือเนื้อหาที่แบบคล้อยตามกันนะคะ ค่ะ ต่อมา สอง ก็จะเป็น negative additive relationship นะคะ อันนี้ก็จะเป็น nor or neither จุดๆ nor นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น He is not Japan B ก็จะเป็น I am not Japanese ก็จะเป็น neither he nor I am Japanese นั่นเองค่ะ ค่ะ สองก็จะเป็น alternative relationship นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ที่เป็นได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ or หรือ either or นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น A you have to come early B ก็จะเป็น he has to come early รวมกันก็จะเป็น either you or he has to come early นั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนที่สามนะคะ ก็คือ contrastive relationship นะคะ ก็คือที่เป็นเชิงปฏิเสธนะคะ อย่างเช่น but หรือ yet นะคะ ค่ะ ตัวอย่างเช่น A นะคะ The boy want to go outgoing นะคะ outside และ B his mother asked him to do homework นะคะ เมื่อนำมารวมกันนะคะ ก็จะเป็น the boy want to go outside นะคะ but his mother asked him to go to do work homework นะคะ ค่ะ สี่นะคะ ก็คือ causal relationship นะคะ คือคำเชื่อมที่บอกเหตุบอกผลนั่นเองนะคะ ตัวอย่างคำก็เช่น so หรือ far นะคะ ที่แปลว่า for นะคะ ค่ะ ตัวอย่างก็คือ A it is raining outside นะคะ B I asked the umbrella with me นะคะ เมื่อนำมารวมกันนะคะ ก็จะเป็น It is raining outside so I take the umbrella with me นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการรับชมวิดีโอ Sentence Writing ในครั้งนี้นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน หก บทนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ และวิดีโอนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ หากไม่มีคุณครูผู้สอนก็คืออาจารย์ณัฐเกรียงอินนะคะ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ดิฉันก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ